นะครับเป็น ตัววัดน้ำหนักนะเป็นเหยื่อจิกนะครับ ผมมี2ตัวนะ ตัวนี้30กรัมนะครับมี2ตัว นี่นะครับเดี๋ยวจะเทสยก30กรัมนะครับ นะแยกกันอันนี้30กรัมเฉยๆอันนี้ใส่2ตัวเลยนะฮะตัวนี้30นะฮะตัวนี้60นะครับ60 30เป็น90นะ ยกพวงนี้ก็จะ90กรัม ยกพวงนี้ยกตัวนี้ก็จะ30กรัม นะเอาไว้ให้ test นะเป็น guideline นะครับ Green Label ครับ นี่นะฮะ Green Label มาดูกันครับ 1.6 1.8 นะ test ยกเหมือนกันนะครับ เวลาเอาคันออกนะเบาๆนะฮะไม่ต้องรีบแล้วก็ดึงออก ให้สุดนะดึงแค่พอตึงนะฮะ ถ้าดึงมากเกินไป มันจะแน่นนะฮะ 1.6 มี4ท่อนนะครับ 1.8 ก็มี4ท่อนนะครับ จัดการกับเหยื่อ ตอนนี้คันที่ผมถือคือ 1.6 นะฮะ Green Label นะครับ เหยื่อ30กรัมครับ ดูกันนะ30กรัมลอยๆนะฮะ นี่นะครับ30กรัม จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ดึงนะฮะให้ดู 1.8 บ้างนะครับ ในนี้เหยื่อรวมกัน90นะ เกินไปหน่อยนึงนะครับ 1.8 ครับ ใส่เหยื่อน้ำหนักเดียวกันนะฮะที่30กรัมเหมือนกันนะครับ นะฮะวางระวังปลายนะฮะนี่นะครับ แบบนี้นะอันนี้ 1.8 นะครับ อันนี้ 1.6 นะฮะที่เหยื่อน้ำหนักเดียวกัน ด้ามไว้เท่ากันละ เวทใกล้เคียงกันเลยนะครับ จะแตกต่างที่ความรู้สึกยาวและสั้นนะครับ โอเค เติมน้ำหนักเหยื่อเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ30 กรัมสบายๆฮะยกลอยครับเติมไปอีก60นะนี่60นะครับ เติมไป60เป็น90นะครับ90 กรัมครับยกครับ 1.8 นะคันนะครับคัน 1.8 นะครับ เต็ม action เลยนะฮะ ลงด้วยนะฮะ4ลงนะฮะ3ลงนะครับ1 2สบายนะฮะ smooth เลยนะครับสวยงาม นะครับ ยังไม่เพียงพอเติมไปอีกสัก30เนาะ เดี๋ยวแกะจากตัวนี้ออกมานะครับ ก็เป็น120